กับสวัสดีพี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานประจำวันที่ 28 มกราคม 2569 และก็อัปเดตไปให้จนฮอดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า 28-31 มกราคม 69 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้สิส่งผลให้สภาพอากาศภาคอีสาน 28-31 มกราคม 69 จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมามาเบิ่งในส่วนของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 จ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน สิแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้สภาพอากาศของภาคอีสาน จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแฮง อุณหภูมิสิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 28-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศาเซลเซียสจ้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า